ฟุตบอลร้อยแปดเจาะประเด็นนะครับก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องราวของนักเตะไทยที่กำลังจะเดินทางไปค้าแข้งในเจลีกนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือปีนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่แฟนบอลชาวไทยจะได้ลุ้นผู้เล่นไทยที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะครับเราติดตามลุ้นกันโดยสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีกลับมาบ้างมีเดินทางไปเพิ่มบ้างแต่ดูเหมือนว่าในช่วง สองสาม ปีหลังนะฮะนอกจากสุภโชคสารชาติแล้วเนี่ยมันก็
ครับ
ในระดับลีกสูงสุดเนี่ยเราอาจจะหาคนที่ไปสร้างสีสันได้เหมือนยุคทองที่ชนาธิปสงกสินธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันอยู่แบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับอ่ะเราปีนี้เนี่ยเป็นปีที่อ่ามีข่าวมาตลอดพี่ปูว่านักเตะไทยจะได้รับโอกาสไปนะครับ
ครับ
แต่ละคนที่เดินทางไปพี่ปูเราเห็นการกลับมาอย่างสมหวังและกลับมาอย่างผิดหวังนะพี่ปูมันมีหลายคนมากหลายหลายอารมณ์มากนะครับเราไล่ตั้งแต่ชนาธิปสงกสินที่พี่ปูบอกธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุรอาสุภโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาพี่ปูปีนี้เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าล่าสุดเจริญศักดิ์วงกรเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะได้รับโอกาสไปพร้อมกับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็เล่าเยาวชนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนู่
ครับนอกจาก คุณประวิน ภิรมย์ภักดีจะแถลงในเรื่องของการปล่อยนักเตะไปที่ญี่ปุ่นนะครับคือโดยภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่า ทำไมถึงเอานักเตะเยาวชนนักเตะดาวรุ่งไปเล่นเยอะเพราะว่าเขามองว่ามันจะช่วยพัฒนาการที่จะส่งไปฝึกเฉยๆเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะแน่นอนว่า
ครับ
มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขามีแนวทางว่าเขาก็แลกเปลี่ยนด้วยการที่เอานักบอลเกาหลีมาฝึกในเมืองไทยนักบอลญี่ปุ่นมาฝึกในเมืองไทย
ครับ อืม
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะเอานักเตะเหล่านี้ขายไปเพื่อเอามาถัวตรงนี้เพราะว่านักเตะส่วนใหญ่นักเตะเยาวชนเนี่ยที่ส่งไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราออกค่าใช้จ่ายเองนะครับค่าเงินดงเงินเดือนอะไรต่างๆนานานะครับทาง
ครับ
บี จี ก็ออกเองแต่ว่าสองผู้เล่นที่เป็นไฮไลท์หลักๆเนี่ยนะครับคนแรกเจริญศักดิ์วงกรนะฮะผมไล่เรียงให้ฟังว่าเจริญศักดิ์วงกรจริงๆแล้วมีข่าวกับเจลีกมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับตอนนี้เขาเป็นดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ๆนะครับติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ยังเล่นให้กับสมุทรปราการอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยสมุทรปราการ เอ่อกำลังจะตกชั้นนะครับแล้วก็ ต้องปล่อยเจริญศักดิ์วงกรนะฮะทีเนี้ยมีสโมสรจากญี่ปุ่นติดต่อมานะครับ แต่ว่าคุณเจี๊ยบศิริมาพานิชชีวะนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรสมุทรปราการเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเจริญศักดิ์เนี่ยยอมให้ขายในเมืองไทยนะครับยังเล่นอยู่ในเมืองไทยอยู่ สมุทรปราการจะได้เงินก้อนกลับเข้ามาเพื่อพยุงฐานะของสโมสรนะครับแต่ถ้าไปญี่ปุ่นตอนนั้นคือมันก็จะเป็นแค่ยืมตัวนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจริญศักดิ์วงกรแม้จะอยากไปญี่ปุ่นขนาดไหนนะฮะในฐานะดาวรุ่งตอนนั้นนี่กำลังกระแสญี่ปุ่นกำลังมาแรงมากเจริญศักดิ์วงกรตัดสินใจครั้งสำคัญแล้วบอกว่าเพื่อสโมสรนะฮะให้ขายตัวให้กับสโมสรในเมืองไทยก่อนเลยนะฮะ
ครับ บีจี
เพื่อเอาเงินก้อนขายกับบีจีก่อนเลยเอาเงินก้อน
ใช่
แล้วตัวเอง
ใช่ครับ
ยุติความฝันลงชั่วคราวก่อนอันนี้ครั้งแรกนะฮะ
ครับ ก็ บีจีปทุมตอนนั้นซื้อเจริญศักดิ์วงกรมาในช่วงมีอาการบาดเจ็บด้วยนะพี่ปู แล้วก็
ครับ
อ่า มาเล่น ซึ่งเจริญศักดิ์เหมือนว่าจะพิสูจน์ตัวเองไม่ได้พี่ปู
ครับ
ต้องกลับไปอยู่ที่ไม่ได้กลับไปหรอก เมืองทองก็ซื้อต่อไป ที่เมืองทองยูไนเต็ดพี่ปู
อืม
สุดท้ายเจริญศักดิ์พิสูจน์ตัวเองได้
ครับ
กลับมาอยู่ที่ บีจีปทุมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองพี่ปู
อ่า ก่อน เดี๋ยวก่อน
ครับ
อ่าก่อนที่จะอ่าหลังจากที่ออกจาก บี จี ไปอยู่เมืองทอง ก็มีสโมสรในต่างประเทศอีกนะครับในญี่ปุ่นอีกนะฮะ
อืม
ที่อยากจะได้เจริญศักดิ์วงกรนะครับ
ครับ <coughs>
แต่ว่าคราวนี้ อ่ามันมีค่ายืมนะฮะ ค่ายืมเนี่ยเขาก็จ่ายอ่าเป็นเงินประมาณสักหลักหลักแสนดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เมืองทองถ้าจะปล่อยให้เจริญศักดิ์ไปญี่ปุ่นตามความฝันของเจริญศักดิ์เมืองทองได้ค่ายืมหลักแสนดอลลาร์นะฮะซึ่ง
ครับ
เมืองทองก็อยู่ในสถานการณ์เงินที่ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองทองก็บอกเจริญศักดิ์นะครับว่าอ่ะถ้าจะขายเจริญศักดิ์นะครับ
ครับ อืม
ในเมืองไทยจะมีค่าตัวแต่ถ้าปล่อยเจริญศักดิ์ให้ยืมไปญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเมืองทองจะได้เพียงแค่หนึ่งแสนดอลลาร์ในการเป็นค่ายืม
ครับ
เจริญศักดิ์โพสต์แล้วก็บอกว่าเขาอยากจะทำเพื่อเขาเอาหนึ่งคนแลกกับสามสิบชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้น
อา ครับ
เขายุติความฝันที่จะไปญี่ปุ่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเพื่อให้
ครั้งที่สองต้องบอกครั้งที่สองนะพี่บู
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองเพื่อให้เมืองทองปล่อยให้กับ
อ่า <coughs>
บีจีไปนะฮะโดยที่มีค่าตัวนะครับแต่ว่าทีนี้ในสัญญาของเจริญศักดิ์กับ
ครับ
บี จี เนี่ยนะครับ บี จี ก็บอกว่าทันทีที่มีการติดต่อจากญี่ปุ่นมาเขารู้ความฝันของเจริญศักดิ์ถ้ามีการติดต่อจากญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาพร้อม
อืม
บี จี จะพร้อมให้เจริญศักดิ์ไปญี่ปุ่นทันทีไม่ว่าสโมสร
อืม
จะอยู่ในสถานะไหนนะอ่าจะหนีตายจะลุ้นแชมป์จะอะไรก็ตาม
ครับ
จะปล่อยให้เจริญศักดิ์ไปญี่ปุ่นและสุดท้ายมันก็มีจริงๆและ บี จี รักษาสัญญานั้นเป็นที่มาของการปล่อยตัวเจริญศักดิ์ไปเล่นครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ถือว่า บี จี ใจ ใจถึงมากนะพี่ปู ใน ในสถานการณ์แบบนี้แน่นอนว่าการลงทุนของบี
ครับ
จี แต่ละฤดูกาลพี่ปู เขาลงทุนสูง
อืม
เป้าหมายปีนี้เนี่ย เขามีห้าถ้วยพี่ปู ผมไม่รู้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จกี่ถ้วย
ครับ
การ
ครับ
ปล่อยเจริญศักดิ์วงกร วงกรไปเซเลโซโอซาก้า การซื้อเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วปล่อยไปอีกพี่ปู ผมว่าวันนี้เขาก็มองถึงอนาคต
ครับ
แล้วก็มองถึง หัวอกของนักเตะอย่างเจริญศักดิ์วงกรที่ถ้ามีข้อเสนออีกแล้วบอกว่าทีมยังจะลุ้นแชมป์และเล่นอีกห้าถ้วย มันจะเป็นครั้งที่สามของเจริญศักดิ์วงกร
ครับ
แล้ว
อืม
ผมว่ามันอาจจะข้างหน้าผมไม่รู้ว่าเจริญศักดิ์จะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่า
ใช่ครับ ซึ่งครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เจริญศักดิ์ก็ไม่อยากจะบอกใครนะครับ อุบมานาน เพราะว่าเอ่อมันมีโอกาสแล้วมันพลาดมาหลายครั้งนะครับ จนกระทั่งคราวเนี้ยได้ไปเซเรโซโอซาก้านะครับ เขาก็ออกมาเปิดใจบอกว่ารู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้เป็นสมาชิกใหม่ของเซเรโซโอซาก้า เขาบอกว่าผมมีความฝันมาโดยตลอดว่าอยากจะไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นให้ได้สักครั้งในชีวิต เมื่อมีโอกาสมาถึงผมก็ตอบรับทันทีโดยไม่ลังเลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยย้อนกลับไปก็คือผู้บริหารของ บี จี ถามโทรไปถามเจริญศักดิ์ว่าเอ้ยมันมีข้อเสนอจากเซเรโซโอซาก้ามาจะไปไหมญี่ปุ่นเจริญศักดิ์บอกว่าตอบทันทีเลยนะครับว่าไปครับนะฮะเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมลดค่าเหนื่อยลงก็ได้นะฮะเพื่อจะได้ให้ตามล่าความฝันในการไปเล่นที่ญี่ปุ่นนั่นเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ อ่า อืม
ยี่สิบเจ็ด แล้วตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด นะฮะยังไม่ได้ไปนะครับถ้าพอถึงสามสิบ
ครับ อืม
เขาคงจะไม่มีโอกาสที่จะตามฝันแบบนั้นแน่นอนนะครับเจริญศักดิ์บอกว่าฝากแฟนบอลเซเรโซโอซาก้าและแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่ะนี่คือความทะเยอทะยานแล้วก็การที่ได้ตอบแทนทุกอย่างหมดแล้วนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาต้องขอบคุณมากๆก็คือ
อืม อ่า
บี จี ที่รักษาสัญญานะครับใช้งานเขาเนี่ยยังไม่ทัน ถึงครึ่งฤดูกาลเลยในการซื้อกลับมารอบนี้แล้วก็ยอมปล่อยเมื่อมีข้อเสนอ
ครับ ก็ ผมว่าวันนี้เจริญศักดิ์ก็ได้รับโอกาสพี่ปูแล้วก็ต้องเดินพิสูจน์ตัวเองว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ในเจลีกหรือเปล่าซึ่งอย่างที่เราบอกกันว่า หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จหลายๆคนก็ผิดหวังกับการเดินทางไปเจลีกซึ่งเจริญศักดิ์เป็นคนผมไม่รู้ว่าจะเป็นคนล่าสุดหรือเปล่าจะมีใครต่อไปจากเจริญศักดิ์วงกรอีกหรือเปล่าในซีซั่นหน้าของเจลีก
ครับ ครับ อ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปถึงซีซั่นหน้าเลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับมันก็ยังมีข่าวลือที่ข่าวลือเนี่ยมีมาตลอดนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับปรเมศวร์อาจวิไลนะครับศูนย์หน้าของเมืองทองตอนนี้ก็มีข่าวลือยืนข่าวลือออกมาอีกนะครับว่ามีสโมสรจากเจลีกเนี่ยกำลังเจรจายืมตัวนะฮะ
ครับ ครับ อ่าครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่า
อ่ะ
เมืองทองเนี่ยเขาก็ต้องมีค่ายืมซึ่ง
ครับ
ในค่ายืมที่เขาระบุไว้ในข่าวนะฮะว่าประมาณห้าสิบล้านเยนต่อปีหรือว่าสิบเอ็ดล้านบาทดีลเนี่ยไม่รู้มันจะจบอย่างไรนะฮะสำหรับปรเมศวร์อาจวิไลนะครับอันนี้ยืมนะยืมปีละสิบเอ็ดล้านนะครับ
สิบ สิบเอ็ดล้านพี่ปูเท่ากับ
ครับ
เดือนละประมาณหนึ่งล้านพี่ปู
อ่า
<coughs> เดือนละประมาณหนึ่งล้านปรเมศ
อ่าฮะ
ถ้าซื้อขายกันจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสี่สิบล้าน ไม่เกินห้าสิบล้านบาท
ครับ
ซึ่งต้องดูว่า
ครับ
<coughs> เมืองทองต้องการในเคสนี้ขนาดไหน หลายๆครั้งที่
อืม
ขายในเมืองไทยและเดินทางต่อไปเจลีกไหม อย่างที่หลายๆนักเตะทำหรือ
ครับ ครับ
ตัดสินใจอนาคตซื้อว่าถ้าไปประสบความสำเร็จในเจลีกและจะได้เม็ดเงินเยอะกว่า สิบเอ็ด ล้านตรงนี้อืม
อืม ครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกรณีของปรเมศวร์ อาจวิไลนะครับ ซึ่งก็อยู่ในผู้เล่นของ Pro ยี่สิบสี่ บริษัทเอเจนต์นะครับ ซึ่งก็มี connection ที่ดีกับทางญี่ปุ่นอยู่พอสมควรนะครับ เอาล่ะนะฮะ สรุปก็คือว่าใน เจ ลีก ฤดูกาลหน้า เจ ทู เนี่ยนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญานะฮะ เอกนิษฐ์ปัญญาก็ปล่อยยืมจาก บี จี เพราะว่าเอกนิษฐ์ปัญญา เอ่อ เมื่อ เอ่อ ถูกคืนมาให้จากญี่ปุ่นจาก J ลีกหนึ่งเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็มี
ครับ
เอฮิเมะ เอฟ ซี ทีมใน เจ ทู ก็เอาไปใช้งาน ซึ่งแน่นอนว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน เจทู
อืม
นะครับ ใน เจ ทู เนี่ยนะครับ คอนซาโดเรซัปโปโร คือสมาชิกใหม่ของ เจ ทู นะครับ สุภโชคสารชาตินะครับ
ครับ
ฤดูกาลเนี้ยที่ฤดูกาลหน้าที่จะถึงเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ เจ ทู นะครับ ขณะที่ เจ ลีก หนึ่ง เนี่ยนะฮะ ก็แน่นอนอย่างที่เรารู้กันว่าจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แฟนๆที่ติดตามทีมชาตินักเตะไทยกันอยู่เนี่ยนะครับ ในฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยจะได้เห็นสามคนนี้แน่ๆ นอกนั้นก็เป็นพวกดาวรุ่งที่อยู่ใน
เอสาม
ลีกรองๆลงไปเจ
อ่า
สาม อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ เจ หนึ่ง กับ เจ สอง ที่เราเห็นอยู่ รอลุ้นกันต่อนะฮะว่าคนอื่นๆนะฮะ ปรเมศวร์ อาจวิไล ปรเมศวร์ อาจวิไลจะมีโอกาสหรือไม่นะฮะ หรือว่าจะมีคนอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้หรือเปล่า ฟุตบอล ร้อยแปด เจาะประเด็นในวันนี้นะครับ รอลุ้น นักเตะไทยเราในญี่ปุ่นกันต่อไปครับ